คุณได้เคลียร์มันออกมาแล้วใช่ไหมครับว่ากันอะ
ได้ปืนละ โคตรไวเลยวะ
เก็บแล้วสองตัวสองตัวเลยที่ว้ายว้าย มันอยู่กับเราแล้วนะ
เป็นยังไง
มามาสองคนเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยสองคนที่ข้างหน้าเราเนี่ย
โอเคโอเค แก้มือเหรอ
กูได้มันคือบนวะ
ขึ้นข้างบนสองตัวนะ
ตัวเกาะไปตัวนึง
วายโดนระเบิดผมตายไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
มาเด้อมาเด้อ
มันทุบแม่นที่ไหนตัวเนี้ย เกินสัตว์ ไม่ต้องเล่นอีก อ๋อเจอละตรงนี้ โอ้ยสัตว์เลย
รถนี่หว่าพี่บอก ยิงแม่งเลยไป
สัตว์เอ้ยขับตูดก็ไม่ไป
เพื่อนมึงไม่มาเหรอเพื่อนไม่มาเหรอ เพื่อนไม่มาด้วยเหรอ นี่นี่เพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
อ๋อ
เขาบอกเนี่ย นี่ก่อนสาม
ไป
<laughs>
อ๋อมันเข้าซื้อไม่ได้ไม่ได้ไหน
ล็อกเหรอเอานี่เป็น back site เข้าไม่ได้อยู่แล้ว ที่ไปดีกว่าเดี๋ยวมีคนมา
รถมาแล้วมอไซค์มา
มาซื้อของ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  รอเลยรอเลยขึ้นมาเลย เฮ้ยมันปีนบันไดมาตรงผม
พี่อยู่ด้านล่างในนะ โอเค
มามา
ทิ้งแล้วทิ้งตรงหน้าหน้ากาละ
ลงมา ตั้งลำมาเลยพี่กอง
โอ้ตัวยิงก็ได้เอง จากแล้วไอ้ดรอปมันไม่ลงมาสักทีว่า
ห้าวทำไมวะทำไมห้าวถึงลงมา เอาของเอาของมา เข้าวงกัน
กันยังไงไปก่อนเนี่ย ไปเชี่ยเปิดแล้วขึ้นรถเลยสัตว์
<laughs>
สัตว์รถเปิดเอามาแล้ว อ่า โอ้โหต้องลูกนี้แล้วแหละ
รถเราซ่อมมาเรียบร้อยแล้วปลอดภัยอยู่ ได้อีกนาน
เมื่อกี้มันกาดทิ้งฮอใส่เราแล้วนะ ดูคลิปมึงดูคลิปเยอะไปอ่ะ
เออ จริง ตาก็จะไปโง่โดน
เดือดจัดขับตัดเมืองเลยเฮีย
โอ้โหเราดุอยู่แล้วไง
ดุดันไม่เกรงใจใคร
มันคืออะไรเมื่อวานก็พูดนะจำไม่ได้แล้วลืมไปแล้ว
ฟอร์ดเรนเจอร์
บอกว่าไงนะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
อ๋อ
ฟอร์ดเรนเจอร์ บนกันนะไอ้เหี้ยเผื่อพวกพวกเฝ้าเต็นท์ไอ้เหี้ย
คนคนอยู่ตรงไอ้นี่เลยที่ชุบอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะ
เดี๋ยวพี่ต้องก่อนเข้าไปเข้าไปไปพี่ต้องก่อนไปนึงมันยิงเต็มเต็มที่เลย เดี๋ยวว่าแล้วมันต้องดักเต็นท์ไอ้เหี้ย
แม่วางไม้ไว้ด้วยเมื่อกี้
อ่ามีลูกนึงอีกลูกนึงตรงนี้นะอีกลูกนึงตรงนี้ ตรงที่บั๊ก มีสองลูกเมื่อกี้อย่างเงี้ยใกล้ๆกันนะ แต่ลูกนี้มันก็ เอี่ยมกันแหละเนี่ยในข้างหน้าเนี่ย เอาเทียบ คิดว่าโป๊กเอ้นะ
เป็นไร
สโมกไอ้สัตว์ ปื้ม <laughs> เสียวใหญ่ <laughs> ปื้
<laughs>
ม พวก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 ไอ้สไตล์ก่อนแล้วไงนายทิ้งไปแล้วไง
เออ
เออ
เดี๋ยวตอนนี้ไม่คนตอนนี้ไม่คน
เออเออเห็นโดดมาเมื่อกี้ มันล่วงหรืออะไรวะเมื่อกี้ อะไรมันล่วงมาไหนพ้นเหรอ
คนอยู่ตรงนี้ชุบคนอยู่ตรงนี้ชุบ ร้านค้าร้านค้า นี่ตรงนี้ตรงนี้ ว้ายแล้วกัน
เขาทำอะไรวะ
ว่าแต่จะซื้อของนะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วพี่โก อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตรงไหน
สองตัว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  อยู่แถวๆนั้นอ่ะ น่าจะอยู่ในบ้านเหรอโอ้ที่อยู่บนหลังคา
อ๋อราคาราคา รอก่อนนะรอก่อนรอก่อน มึงไม่ดีเมื่อกี้ เดี๋ยวกระสุนไว้นะ
มันจะไม่เข้ามา
ขึ้นกระบวนนี้ก็เสี่ยงว่ะ
มีคนอยู่ในบ้านหนึ่งตัวแล้วก็ออกนอกบ้านไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วอยู่ตรงหมดแล้วตรงตรงนี้หมดแล้วข้างหน้าได้หมดแล้วแถวแถวที่ซื้อตัวหนึ่งแล้วก็ข้างในบ้านตัว
อ่ามันจะอ้อมอ้อ อ้อด้วย sniper เฮ้ยข้างหลังข้างข้างข้างได้ข้างหลัง
มันออกมาเหรอ
เอาเข้ามาก่อนตัวเนี้ย
นอนใช่ไหม
ชุบตัวเองเหรอ ข้างในไหนตายไหม
ก่อแตกก่อแตก
แล้วต้องก่อน
แต่แค่ก่อแตกเพราะมันก็ยิงผม
แล้วก็ไปก่อน
ก่อแตกเหมือนกัน เป็นสไนเลย เดี๋ยวมันขับรถมาแล้ว
หนีเฮียหนี ไหนมาเอาชุบเองมา ไปปืนไปปืนไปปืน
โอเคกำลังไป
เผื่อใครมาชุบเพื่อนอะไรเนี่ย
ไปไปเลย เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงตรงแทงไอ้ตรงที่
เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
ตรงนี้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 
ไอ้นั่นแหละ
ตรงที่ mark เลยสี่คน
สี่คนได้ไงวะ
น่าจะบวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงเดี๋ยวคงบวกกันอยู่อะ <laughs>
อ๋อเห็นแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องเข้าไป
Target area marked. You cleared hot.
ดูวิ่งหนี ไม่โดนไม่โดน เปลี่ยนรถเทลูกไอ้สัตว์
ไปแล้วไปแล้วไปทางนี้ไปทางนี้แล้วไปทางนี้แล้ว หาไม่เจอแล้วว่ะช่างมัน
ตรงป่าแล้วตรงป่า
มีมีฝั่งขวาด้วยมีฝั่งขวาอยู่ด้วยตรงนี้ พี่โก แถวๆนั้นอ่ะ มีสองสองคน เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้แล้วนะ มันจะไม่สแกนอะไร
ไม่มีไม่มีอะไรซื้อละ เจอละนู่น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  ได้กอแตก เอาใหญ่แน่ไอสัตว์เอา โอ้ตรงนู้นเสือกยิงมาอีก
ไม่อยู่ไหนวะ
นู้นพี่มาไกลๆอ่ะ
แล้วไอ้สองคนใหม่นั่นน่ะ
อ่าวิ่งไปเข้าฝั่งนู้นละวิ่งอ้อมมันวิ่งอ้อมเราไป มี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  ตรงโอ้เอาไอ้สกายใส่เรา ผ้าผ้าผ้า ลูกนี้ก็ออกเลยเลยนะหมดลูกนี้ออกเลยหนึ่งสองสาม ไปออกก่อน มันเห็นพี่ด้วยมันมองพี่ด้วยเมื่อกี้ มามามา
มันอยู่ตรงนี้พี่โก สิบล้อป่ะ
ดูก่อนในบ้านมีคนป่ะไหนไอ้เหี้ย รถเสียงรถรถมาด้านหลังเลย มาแล้วหาเรามาแล้ว ออกไม่ไป ไม่มีเกาะไอ้สัตว์หนีมาเพิ่งหนีมาได้
อยู่ตรงนี้ไปก่อนก็ได้บ้านหลังนี้ไปก่อนปะ
โอเค นายมีหน้ากากยังมีหน้ากากนะ
Marking gas mask.
ไม่ได้
เฮ้ยหลังเมื่อวานนี้นี่หว่า
ใช่เหรอ
ใช่ วันเมื่อวานเอ้ยมีคนเห็นพี่ จากบ้านบ้านไหนมันวะ
เฮ้ยนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ๋อว่าแล้วเสียงมีคนเห็นปุ๊บปุ๊บ เข้าบ้านบ้านนี้ละ เล่นไปเล่นไปเล่นไปชุบได้ชุบได้ ชาร์จไงนะมันชาร์จไง
ไม่ชาร์จไม่ชาร์จ
ชาร์จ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 
มีสโมองปะ โอ้ชุบตัวเองไม่ได้แล้วว่ะ เชื่อแม่งยิงผมก็ตอนกำลังชุบเลย เลยเลย มาแล้วมาแล้วระวัง ตัวเดียวปะ
Don't make this a habit, yeah? I am in your
โดนก่อนโดนก่อน
วาย
เฮ้ยนี่อีกแล้วเหรอพี่โกชื่อนี้อีกแล้วเหรอ รู้จักปะจำได้ปะ
ไม่ได้ดูชื่อเลย ไหนไหนข้างในข้างในนี้ข้างในนี้ชุบเต็มเลย
ลองย้อนไปดูนะมันมีอยู่ ย้อนไปดูแล้วจะรู้เอง
เฮ้ยคนเห็นข้างหลังเราข้างหลังเราหลังเราหลัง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  แถวนั้นแถวนั้นแถวนั้นนี่นี่รั้วข้างบนไง
ไปแล้วไปแล้วเติมก่อนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างหลังมีสไนยิงไหมไอ้เหี้ยเออสมกไว้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ